ไอ้จอนนี่ไอ้จอนนี่ไอ้จอนนี่
คันอยากต้องการสาระผมแนะนำไปห้องสมุดประชาชนสาระหลายบริษัทกะอยู่ตลาดโลละสองร้อย
เออ
สาระ
เออ นะ เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มประวัติศาสตร์และตอนนี้นะครับก็อยู่กับลุงโทนี่นะครับและอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้นะครับเราจะไปที่ไหนต้องคอยติดตามกันและก่อนอื่นครับตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะฮะและเร็วๆนี้วันที่ ยี่สิบหก นี้นะฮะก็จะมีงานกาชาดประจำจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวนะฮะสามารถที่จะมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีได้สามารถเช็คได้กับทททเทียนพรรษาที่นี่เป็นเทียนพรรษาที่สวยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้หลังจากนี้ไปสำหรับใครที่ดูอยู่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ลุงด้วยทุ่งนาพี่จอนนี่มือปราบกูจะไปเผาทุ่งนาพี่จอนนี่กูจะไปฆ่าวัวพี่จอนนี่เห็นบอกมีวัวแคระด้วยเดี๋ยวกูจะจับเชือดแดกให้หมดเดี๋ยวตามไปครับมา อำเภอพิบูลมังสาหารป้าดชั่วโมงกลัวเสยนะหกสิบสองกิโลจากนี่ไปไปดีกว่าว่ะเดินทาง พอดีเราเห็นพญานาคนะฮะ เห็นพญานาคตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสักการะก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ไหว้พญานาคนะครับเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหาพี่จอนนี่กันไม่รู้แกอยู่ที่ไหนครับ และตอนนี้ก็มาถึงทุ่งนาพี่จอนนี่นะครับว่าวันนี้บอกเลยครับกุติมาซอยจุงัวเพลินนะครับตอนนี้เจ้าของจักไปใสครับหาเจ้าของไปจวดอยู่ใสหรือไปหาเสื่องอยู่ใสกันยังพันหูครับตอนนี้นะฮะนี่ครับทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวเข้าไปตามหาจอนนี่จะข้าวหนึ่งสายจวดสายสี่สายเสื่องมาเจอกันกับลุงโทนี่วันนี้ไปเอางัวแคะเล่าไปซอยจุมือนี่เตรียมตัวครับพี่น้องไปไอ้จอนนี่สายสี่ไอ้จอนนี่ไอ้จอนนี่อยู่มา โอ้โหตาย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 สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ครับสายสี่สายจวดครับอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ครับมือนี้ต้องบอกก่อนครับมือนี้นะครับผู้ใดมากก็สร้างครับทงหน้ามองนี้ครับมิตรไม้ครับเผาง่ายพร้อมบอกเลยครับแต่ละซุ่มแต่ละหมองพุ่นนั่นแหละมิตรไม้อ้อยต้อยครับ เผาเมดมือนี่
วันนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่องของโทนี่ NaheeChannel นะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณ ลุงโทนี่นะครับลุงโทนี่นานะฮะมาเจอสายที่อุบลนะครับทุ่งนาจอนนี่มือปราบอุบลราชธานีนะครับ
ครับผม บอกไปก่อนครับแต่ว่าหมองนี่ซุ่มนี่ไงปิดจังม่วงครับนี่
พี่ถามมุ่งแรง
ปิดหาโมงแรงครับยังเหมือนแรงให้เป็นครับอยู่นี่ว่าได้ยากครับปูสาดเอาโต๊ะออกปูสาดทั้งเทียกับทั้งโต๊ะเซิ่งทั้งโต๊ะเซิ่งหยังก็ว่าไป
ปูสาดเลยบางนี้เนี่ยมาทาน
เออ ทั้งเทียกับพ่อได้ปูหรอกครับนะล่มทอแห้งกับพร้อมกันครับเบิ่งไว้ก่อนครับตรงหน้าโอ้ล่มดีแห้งครับนะไผสิมาเที่ยวมากครับเปิดจักปีไร
เปิดได้เจ็ดแปดเดือนเองอ่า
เจ็ดแปดเดือนมาหาพี่จอนนี่แล้วนะครับจักสีแม่นหยังวันเหรอครับเพราะว่าอีหยังที่เห็นงัวตัวหนึ่งอยู่หัน
อ่า
เฮ้ยคือเป็นตะกินแต่
งัวหน่อย ล่มเลยวะ
เบ้าละเด้อ
งู เบ้าละเด้อ
ไปเบิ่งครับมือนี้นะครับเข้าสู่หูวิธีการนะฮะ
อ่า
การที่จะสร้างมูลค่าทุ่งนาทำยังไงมันถึงจะมีรายได้ตลอดเฮ็ดเขาปีละเทีย แล้วเป็นหยังเพิ่นคือมีรายได้เมื่อปีเมื่อศาสตร์แต่ว่าฮั่นบ่มีเงินเฮ็ดบ่ได้นะครับพี่น้อง
มาแต่เสียอีกเนี่ย
อ่า
กินข้าวเช้าว่าหรอวะปลาลูกลมงัวเลยลมงัวเลย
เรียบร้อยแล้วเนี่ย ลมม่วนไป
อ่าเดี๋ยวลมงัวต้อนรับเลย
ไปเบิงไปเบิงไปเบิงครับ
ลุงโทนี่นี่อยู่เพชรบูรณ์เป็นปะ
อยู่เพชรบูรณ์ครับอยู่เพชรบูรณ์ได้สองปีแล้วครับหนีจากกรุงเทพไป
อ่า อ่าสุดยอดเลยสไตล์เดียวครับผมนั่นแหละครับ
จวดครับอย่างเดียวครับ
จวดจวดอย่างเดียว
นะฮะ
นี่ เจ้านำโชค
เจ้านำโชคครับโอ้ยบอกซื้อหาอย่างอีหลีครับงวดตัวไหนแบบเนี้ยผมมีงวดอยู่ตอนนี้นะงวดผมมีอยู่ประมาณร้อยสี่สิบ
ตักโต โอ
กล้วยด้อนอีกยี่สิบเจ็ดตัวครับ
ควายยี่สิบเจ็ดตัวนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผมหรือ เอฟ ซี ลุงโทนี่นะครับผ่านไปเพชรบูรณ์อยู่ที่อำเภอ
อำเภอเมืองครับอำเภอเมือง
อ่า
จังหวัดเพชรบูรณ์ทางขึ้นเขาคอครับจากทางขึ้นเขาคอลงมาฟาร์มประมาณสามโลครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาสมมติ
อ่า
ผู้ใดสิมานี่นะครับทุ่งนาจอนนี่มือปราบเป็นอหย่างนั้นดำๆนั่น
อ่า หงตัวหงหง
หงกับมีบานนี่
หงดำหงดำ
โอ
คัน้
ย
คันหงแดงอยู่เมืองลิเวอร์พูล
มื้อนี้พูดที่ต้มหงครับลาบงัวขัวไก่ครับ
เออ
นะฮะ
มานั่งพักผ่อนกัน
โอ้ สุดยอดแล้วครับป่าที่นี่มองนี่
อ่า ลุงโทนี่นั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวนั่งคุยกับลุงโทนี่มาที่นี่จะเข้าสู่สาระหน่อยนะครับ
ครับผม
ลุงโทนี่ก็คือที่ผมติดตามจริงๆแล้วผมกับลุงโทนี่เนี่ยรู้จักกันมานานนะครับผ่านทางโลกโซเชียลนะครับก็ติดตามกับจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ด้วย
ครับผม
character สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะ
ครับผม
character เป็นแนวนี้ครับแต่จริงๆพื้นฐานของตัวตนของเขานะครับเป็นคนที่รู้จักสู้ชีวิตเป็นคนเก่งเลยแหละครับทำเกษตรทำฟาร์มขนาดใหญ่เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชน ในการทำมาหากินในการสู้ชีวิตนะครับถือว่าสุดยอดเลยอะครับผมก็ดูวิธีการทำรูปแบบฟาร์มของของพี่โทนี่มาโดยตลอดส่วน character ความม่วนความฮาก็เหมือนกันผมผมก็มี character ในความม่วน
ครับผมมันเป็นงานนะครับต้องต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการเกี่ยวกาดการด่าผู้ใดที่เป็นบ้าด่าได้เหมือนมือเหมือนเว้นอาถามแน่
อ่า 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 อ่าอ่า
นะฮะ โดยปกติแล้วเราก็อยู่มอแม่แม่คือข้าเจ้านี่แหละครับ
อ่า
นะ
คือถ้าใครติดตามพี่โทนี่นะฮะไปติดตามคลิปเก่าๆที่เขาตัดมาจากการแพร่ภาพสดนะครับ character นี้บอกเลยเลยครับผู้ใดบ่ยิ้มผู้ใดบ่หัวเราะนี่ครับไปหาหมอเมื่อคืนผมนอนบ่หลับไปนั่งดูคลิป
ครับ
<laughs> จ้างเอาคำบอกว่าได้ใส่พวกทำเนาะ
แจ็คมันออกมาอะไรใส่ทั้งเทียลุงลุง
อ่า
ยุงบ้านลุงบินหรือเดิน โอ้ยยุงบ้านพองยางหมอว่าสันออกว่า ยุงมันกับบินตัวว่าสันหาแต่แนวมาถามโอ้ย
เออพวก เอฟ ซี ลุงกับสายฮานะฮะ
เอฟ ซี ลุงโทนี่นะครับ
อ่า
น่าจะคล้ายๆกับพี่จอนนี่ครับ เอฟ ซีพวกนี้คือ
อ่า สายมวนนั่นแหละ
มวนอย่างเดียวสนุกสนานแต่ที่สำคัญพวกนี้สาย
สายมวนไม่มีอะไรอ่าอ่า
เออแต่ว่าของไอ้จอนนี่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะล่ะครับเพิ่นรับราชการเพิ่นอาจจะแบบแห้งคือผมบ่ได้
ที่เราถ่าย ที่ อ่า อ่า
นะครับด้วยหน้าที่การงานแต่ใจเพิ่นก็อยากแห้งอยู่แต่ว่าด้วยหน้าที่การงานครับ
คือบอกได้เลยครับว่าถ้าคนไม่รู้จักผมทั้งสองนะฮะจะมองว่าพวกผมนี่ไม่สุภาพหรือจังไรหรืออะไร
ครับ
มันคืองานอย่างที่บอกมันเป็นงาน
มันเป็นงานครับมันเป็นงานกับมวลเบ้านอกหัวมวลล่ะครับ
คือ อยากอยากจะให้รอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับประชาชนที่ติดตามพวกเรา
ครับ ครับ
คันอยากต้องการสาระผมแนะนำไปห้องสมุดประชาชน
แมนครับถูกต้องครับ
หลายสาระหลายวสันกะอยู่ตลาดโลละสองร้อย
เออ
นะครับสาระ
เออนะถ้าอยากมากมวนกันนี่แหละครับเพจพี่จอนนี่
วางหัว เพจลุงโทนี่นะครับ
อ่ากับเพจผมนะฮะลุงโทนี่
อ่า
NaheeChannel นะครับช่อง
อ่า
NaheeChannel นะครับก็เข้ามาเบิงเอา
นะฮะ ล่าสุดก็เห็นไปหาผู้นั้นผู้นี้นะครับ
ไปหาลุงลงครับไปขั้วลุงลงครับไปก็บักแจก
อ่าหาลุงลงเออ ไปบอกแจ็คบอกแจ็คนะ
บักแจกบักคากับโอ้ย
มึงอยู่ไหนวะแจ็คมึงเห็นคลิปนี้ถ้ามึงได้ดูนะคิดถึงนะเว้ย
แต่ว่าโอ้เบิงแล้วครับกว้างขวางจักทีหลายไปไหนครับมองนี่จักไร
ที่ หกสิบไร่ครับหกสิบไร่
หกสิบไรเอ
แม น
อ
ตอนนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ
แวะกินข้าวกินน้ำ
กินข้าวกินน้ำถ่ายรูปเช็คอิน
อืม ทางนี่ไปใส่ครับ
ไปโขงเจียมไปสีเมืองใหม่ไปแม่น้ำสอง้สีไปผาแต้มสามพันโบก
โอ โอ้ไปทางนี้คือเป็นทางผ่านบอกซื้อครับมองนี้นะครับเป็นทางผ่านผู้ใดมากก็สิได้มาแวะนะครับ
อ่าก็คือที่ท่องเที่ยว อ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหละเป็นย่านย่านท่องเที่ยวอำเภอพิบูลอำเภอโขงเจียมอำเภอสิรินธรนะครับเช่นกันกับแถวเพชรบูรณ์ก็มีเขาค้อนะลมลมสะอ่า
เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ อ่า อ่าครับเขาค้อลมสะอาโลอ่าน้ำหนาว
อ่า น้ำหนาว
อ่าภูทับเบิกประมาณนี้ครับของผมกับแมนครับไปเส้นเดียวกันทางผ่าน
ภูทับเบิกอ่า อ่า มีโอกาสนะครับผ่านไปที่เพชรบูรณ์แวะไปเที่ยวหานะครับลุงโทนี่ผู้
ครับผม ผู้ใดมาทางนี้กับแวะมาหาจอนนี่ครับ
ชายผู้มีแต่รอยยิ้มนะครับอ่า
สิได้นั่งคุยกันจอนนี่จะเข้าเดี๋ยวให้ให้ทีมงานไปถ่ายอินเสิร์ตก่อนแป๊บนึงนะครับ
อ่าเดี๋ยวอินเสิร์ต
อ่าเดี๋ยวเขามาพอกันอีกเทียนึงครับ
อ่าสุดยอดเลยครับ
ไปเบิ่งเรียบร้อยแล้วไอ้โอ้งามแฮง
แน่นอนขอบคุณหลายๆอ่า
งามหลายงามล่างงามหลายไอ้เบิ่งแต่ละหม่องเพิ่นจัดร้านเป็นตะมะนังไหมครับทั้งสั้นเดี๋ยวไอ้สิไปเฮ็ดธุระไอ้กับเฮ็ดซะก่อน
เออได้ขออนุญาตตามสบายเลยน้องหลายได้ไอ้ไปเบียกข้าวหนึ่งได้ยังไปตัดกุ๊กไผ่ไอ้ก่อน
อ่ะ ไอ้บอกผมมาได้ว่าตามสบาย
ตามสบายเลยทงหน้าไอ้ไอ้ยินดีเต็มที่หากินได้เลยตามสบาย
โอเคครับ โอเค โอเคครับไอ้อ่ะขอบคุณไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาของหาน้ำกินก่อนครับผมไอ้ครับ
อ่า อ่า โอเคเอาตามสบาย เดี๋ยวขออนุญาตไปเฮ็ดเบียกต่อกันโอเคน้องหละ
ครับผม
สวัสดีครับพี่โทนี่สวัสดี
ครับ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เบิ้งงัวตัวนี้ครับไอ้จอนนี่หวงหนักหวงหนาครับงัวแขะเล่าหลักแสนเลยครับไปสิพาไปเบิ้ง ลุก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 มา ลุกลุกลาลุกลุก โอ้ยอ้วนแห้งเบิ้งเบิ้งอันนี้ไหมเป็นตะย่างแสบครับพี่น้อง มาไปไปไปกินหญ้าไปลูกไปมากินหญ้าเร็วมา มา มามา นี่นะครับ ของหักของหวงไอ้จอนนี่มือนี่ที่เฮ็ดตัวนี้แหละสู้เรากินแล้วเขาเอาปิดเรียบร้อยแล้วสีลักเอางัวเล่าตัวนี้แหละครับไปเฮ็ดสู้เรากินนะครับ ลักงัวตัวนี้ครับเฮ็ดเนื้อกินสู้ไอ้จอนนี่กิน เรียบร้อยครับ นำโชคครับ นำโชคนะครับนำโชคครับ ไปไปเดี๋ยวสิเอาอันเนี้ย ไปเฮ็ดซวยจอนนี่กินมื้อนี้ ตามไปครับ กูได้เนื้อมาแล้วมันมากดูดิแต่เราจะทำยังไงก็ได้ครับว่าพี่จอนนี่จะต้องไม่รู้นะฮะเพราะว่ากูจะบอกให้แกมากินข้าวด้วยกันนะฮะเดี๋ยวจะเอาเนื้อเนี่ยมาทำกับข้าวครับ ตับนี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องไปเรียกพี่จอนนี่มากินข้าวหน่อยลูกไปไปเรียกพี่จอนนี่ให้พี่หน่อย
เออโทนี่ไปไหน
มามามาไอ้ผมได้ซีนมา
โอ้สุดยอดสุดยอดเลย
มามามา
โอ้ เนื้อใหม่ๆเลยตัวนี้แจ๋วเลย
ไม่ไม่ครับเนื้อไม่ไม่ไอ้นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนผมได้เนื้อมาฝากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไปเบิ้งหนอกนี่แหละครับ
โอ้ ยสุดยอดเลย ขอบคุณหลายๆเลยขอบคุณหลายๆเลย โอ้หนอกนี่เสือเลยเนาะย่างเอ
หนอก เออเสือนี่โอ้สุดยอดไอ้เดี๋ยวผมเห็นนักกินสู้กินไม่ลาบงัว
อย่าง ใช่ ได้ได้ได้
กับย่าง
เดี๋ยวไอ้สิย่างไปบอกเด็กหน่อยมันเตรียมเตาเตรียมยังไงเนี่ย
โอเคโอเคไอ้เอาเอาเอาเดี๋ยวผมสิเฮ็ดไปถาเด้อ
เออ เนื้อเราซ่อนไว้เนื้อไหม
เนื้อไม่ไหม้ไอ้
อืมเนื้อใหม่ๆเลย
เลือดกับไม่ไหม้ไอ้โอ้ย้เบิ่งนะพุ่นยังไงครับไม่ยัง
โอ ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเตรียมเตาเตรียมทานเตรียมผักก่อนเฮ้ยไปหาเตาไปพากันไปให้เพื่อนเนี่ยเฮ้ยพวกมึงง่วกูไปใส่วะดิประตูคือเปิดจังสิล่ะไปใส่ละง่ว เอาชิบ วัวกูไปไหนวะเนี่ยไอ้นำโชคไปไหนเนี่ยอยู่ใส่เลือดเลือดยุขั้ววะเอาชิบหายแล้วอย่าว่าเนื้อเมื่อกี้นะเว้ยตายตาย
ไอ้ไอ้อันผมขอโตก่อนนะครับแป๊บหนึ่งผมติดฝ่าเมื่อนะครับเด้อผมขอโตก่อนครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบักโทนี่ มึงเอาวัวกู ตายตายตายขาวัวกูบักดิ โอ้ย โอ้ย โอ้ยสวยอีเหลียสวยอีเหลียโอ้ย เรียบร้อยเลยไอ้นำโชคเสียโทนี่เลย
เรียบร้อยแล้วครับเกือบกูโดนจับเมื่อกี้พี่จอนนี่ตามกูมาอย่าลืมกด subscribe ให้ลุงด้วยและกดกระดิ่งให้ลุงด้วยนะครับทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับมาเที่ยวกันครับอยู่ทางไปโขงเจียมทางไปผาแต้มนะฮะมาเที่ยวกันเยอะๆวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ